เวลาครับผมเช่นเดิมเลยครับผม เอ่อ ก็ทำตามคุณคุณศรีสุดาก็ให้หัวใจคุณ เจ พี เค มานะครับ Take me to America คุณปรินเขาบอกว่า Take me to America นะครับผม คุณปรินเขาอยู่เยอรมนีใช่ไหมครับพี่คุณวิพัฒน์ จับมือได้ไหมคะจับมือได้ไหมคะจากคุณเบลครับผมเรียบร้อยผมไม่โกรธนะคุณพิพัฒน์ คุณสุรัตน์ยาคุณพิพัฒน์นะครับบอกว่าแต่แต่ถ้ายาแต่ถ้าเป็นกาแฟช่วงหกโมงเช้าดีที่สุดใช่เลยครับผม คนโคราชนะครับ คุณคุณ จี พี เค ก็คนโคราชครับทุกคน โคราชบ้านเองคุณนิพนธ์สวัสดีครับมาส่งพลังบวกครับ คุณนิพนธ์นะครับผม ขอบคุณมากครับ โอ้ เริ่มต้นใหม่กับใครคน เอาแขวชมพูมาก สวัสดีครับ คุณสิริชัยครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับผมที่มาให้กำลังใจครับ ผมให้เฮงปังๆทุกคนนะครับ ขอบคุณน้ำใจอันสายโทรเข้าอีกแล้วทุกคน มีสายโทรเข้าอีกแล้ว ผมกลัวสัญญาณผมจะหายแล้วนั่นเนี่ย คุณดาลิงดาลิงเพจโอเค จริงๆเพจมันก็เหมือนผมนี่แหละเนี่ยอันนี้ผมก็เป็นเพจเหมือนกันครับ เริ่มต้นใหม่ให้โทบีโทบีอยู่ตรงนี้นะครับ คุณเริ่มต้นใหม่สวัสดีทักทายจ้า คุณบ้านเฮามีแฮงก็สวัสดีครับ ที่อังกฤษโอ้คุณวิพัฒน์ที่อังกฤษเก้าโมงเหรอครับอ๋อที่อเมริกาครับผมที่อเมริกาตอนนี้ คุณเอ่อ คุณ เจ พี เค ว่าต้องการใครสักคนที่จะรักนะ ต้องการใคร ที่จะมารักสักคนนะ มีไหมมีใครว่าแล้วโอ้คุณพิญโยแม่พิญโยสวัสดีจ้าสวัสดีครับผม มาส่งกำลังใจนะคะ จากคุณณหน้าณหัตชยาพรยาดาอยู่เท็กซัสนะครับผมอยู่เท็กซัส เริ่มต้นใหม่กับใครสักคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณรถ วันศุกร์แล้วนะครับ ทุกคนวันศุกร์ครับผมก็มาไลฟ์สะสมเวลาครับ ผมเช่นเดิมเลยครับผม เอ่อ ก็ทำตาม เพจราบาร์เบอร์ก็สวัสดีคุณธรัตน์นะครับ สวัสดีครับผมคุณตะวันยอแสงสวัสดีฝ่ายเชิญสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณนะหะเจีย
And I flow to the extreme. I rock a mic like a vandal. Light up the stage and watch it jump like a candle.
เปล่าว่าเอออยากจะไปเออตอนนี้น้องเขาขึ้นยังน้องอ้อยถ่ายจ้าก็คือจะได้ไม่ง่วงนอนนะครับผม สวัสดีคุณสุรัตน์สวัสดีค่ะ คุณเพชรจิราบาร์เบอร์กำลังจะไปไหนป๋า
น้องอไทยเข้าไปดูพี่ก็ น้องอไทยก็แชร์ตลอดอะครับ
ไปขึ้นยัง โอเคนะครับทุกคน take care ครับ for your super young อ๋อพี่หนึ่งช่วงกลางคืนก็ดีขึ้น ตกใจนึกว่าฝนตกแรง รีบลุกเลย เออ เป็นอย่างนั้นนะนะพี่ลีสวัสดีครับ พี่ลีคุณคุณรินนะ คุณขับคุณก็ถูกตามหาคู่อยู่จ้า เจ พี เค where are you เจ พี เค where are you อาจจะไปแล้วนะเป็นน้องครับ ผมเป็นรุ่นรุ่นน้องรุ่น รุ่นรุ่นผมเนี่ย รุ่นน้องผมนะครับผม ยะธลกรสวัสดีคุณนรัตน์ครับ คุณนรัตน์อยู่สวีเดน เจ บี เค นะครับผมจ้าลุงเดือจะกลับแล้วเหรอครับ เบลนำเด้อ รอเบลนำเด้อ เจ บี เค thank you เจ บี เค ว่า thank you อืมขอตัวนะครับลุงเจิญแม่พินโยครับผมขอบคุณมากนะครับ นอนหลับฝันดีครับผมแม่พินโย ทุกท่านครับพอรอผมโสดครับ โอเคนะครับ ทุกคนผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับป๋า
ครับ
ครับผมก็ขออนุญาตขอบคุณมากทุกคนครับขอบคุณรอครับผม สวัสดีครับคุณเบลกับพี่มอนสวัสดีจ้าเมาเครื่องพักก่อนอ้าวเหรอ พักก่อนคุณปุรินสวัสดีคุณเจิญสวัสดีจ้าพิยดานะครับผมคุณนรัตน์ก็สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับคุณตะวันยอแสงสวัสดีค่ะคุณสำเนียงสวัสดีจ้าน้องเอ น้องเสกวิทย์คน คุณอมพรดีจันเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนยินดีจ้าขอจับมือจ้าครับผมอู้คุณ นาฮะ มีก้อมก็สวัสดีครับผม คุณวิพัฒน์แต่อย่ามาจีบผมเดี๋ยวแฟนจับได้ผมด้วยนะว่าแล้วนี่ขนาดกลัวแฟนนะเนี่ย ก่อนทำงานดึกมากเลยนะ ป๋าจำผมบ่ได้บ่ว่าสัน
จำได้
เจิญไม่เจิญ คุณตะวันตะวันสวัสดีครับคุณศรีสุดาพี่ปอนยืมดาวให้พี่เฉินหน่อย คุณสุรัตน์สวัสดีครับมอบให้พี่เฉินพี่เฉินโอเคขอบคุณมากครับน่าจะผ่านแล้วครับลืมไปแค่ว่า อันนี้จะว่าว่าอันนี้ใจดีเพิ่งตั้งเพจได้สองสามวันครับก่อนสวัสดีจ้าจากคุณ เอล พีเค ริน ครับพี่ โกนมือสั่นเลยคุณนรัตน์นะครับผมขอบคุณมากครับ คุณเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนสวัสดีสุดที่รักจ้ายอดรักสลักใจคุณเริ่มต้นใหม่สวัสดีทักทายจ้า คุณบ้านเฮามีแฮงก็สวัสดีครับที่อังกฤษอู้คุณวิพัฒน์ที่อังกฤษเก้าโมงเหรอครับอ๋อที่อเมริกาครับผมที่อเมริกาตอนนี้ เบบีของทุกๆคนครับคุณ สวัสดีครับมาส่งกำลังใจจากคุณแต้มจ้าลุงเดือนสวัสดีครับคุณสุรัตน์สวัสดีครับผม สัญญาณกลัวป๋า ต้องต้องทุ่งนาทางเข้าออกมาด้วยโอ้คุณเสกวิทย์สวัสดีคุณยอแสงคุณภาวรินทร์ก็สวัสดีคุณเสกวิทย์ครับคุณนรัตน์สวัสดีชาติทุกคนสวัสดีครับป๋าน้ำมันหมดก็เลยขับรถไม่ได้ต้องเติมน้ำมันลั่นมั่งเนี่ยคุณคุณวิพัฒน์แซวป๋านะครับรักพี่เสียดายน้องว่างั้นนั่นของสุพรรณีค่ะสุพรรณีเป็ดหมุนติ้วติ้วโอ้ เป็นของผมใช่ไหมเนี่ย นอนดึกมั้งเออมีส่วนนอนดึกด้วยไม่ดีแล้วเนี่ย ตั้งไม่เป็นต้องทำเข้าไปทางไหนไม่รู้หลังบ้าน อ๋อก็กดกดตั้งค่านั่นแหละครับสวัสดีเช่นกันจ้าสวัสดีครับผม คุณภูริวัฒน์ทำไม
แต่เน็ตมันไม่ดีตอนนี้เน็ตฟ้าสง
ใช่เน็ตไม่ดี
เนี่ย
เป็นทั่วโลกหรือเปล่าป๋าเป็นทั่วโลกเลยนะ
ฮะ
อ้าวใครโดนเทใครโดนเทเพราะคนผมสีเขียวนั่นแหละโดนเท <laughs> ไม่งั้นน่าเลยไปแล้วว่างั้น จี พี เค นะครับผมน่าจะอยู่ในนี้แหละอาจจะอยู่ในนี้แหละผมไม่มั่นใจนะครับผม ครับผมพี่คุณวิพัฒน์ครับผม ขอบคุณมากเลยตอนนี้มีสองจุดนะครับคุณเสกวิทย์เกี่ยวก้อยคุณอัมพรดีจันจ้าสวัสดีครับผม กำลังใจกลับเยอะๆเลยนะครับผมมาถึงครึ่งเวลาแล้วนะครับผมทุกคนผมก็นึกว่า อ่าจะครบชั่วโมงแล้วนะเนี่ย คุณพุนสวัสดีทุกท่านด้วยจ้าสวัสดีครับผม ก็ คุณภูมิพัฒน์คุณภูมิพัฒน์สงสัย สงสัยมันก็ยังไม่นั่นเลยนะครับคนทำสวนผสมสวัสดีครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขครับรับชมจากที่นครนายกครับเสียงดังฟังชัดครับ สวัสดีทุกคนคุณสุรัตน์ให้หัวใจนะครับผม เจ พี เค คุณปรินทร์เรืองสัตนาคำ คำคำครับบอสซันเนียนะคุณสวัสดีครับคุณสิริชัยครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับผมที่มาให้กำลังใจครับผมให้เฮงปังๆทุกคนนะครับ ขอบคุณน้ำใจอันทำหารัก คุณ จี พี เค คุณ จี พี เค อยากรู้จริงหัวใจเขามีกี่ห้องกันแน่นะเนี่ย คุณ จี พี เค เปิดหมดศสุดายินดีต้อนรับจ้าคุณภูวินสวัสดีครับคุณโรรินไฟแรงระวังไหมนะจ๊ะ พี่รินก็สวัสดีผมทุกท่านนะครับผม เกี่ยวข้องคุณบางออนได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับผมคุณนรัตน์สวัสดีค่ะคุณบางออนสวัสดีค่ะคุณวิพันธ์คุณคุณนรัตน์สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีครับคุณนรัตน์นะครับผม คุณนรัตน์เชียบอลโอเคครับผม คุณพิญโยสวัสดีครับแม่พิญโยน้ำตามฝันเนาะ ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาทักทายครับผม ขออนุญาตดื่มน้ำครับเห็นนะเขาไม่รู้อืม เขาไม่รู้เขาก็จะเข้าใจผิดได้นะครับผม คุณธีรรัตน์สวัสดีคุณเสกวิทย์เลยใช่เหงาทำไมคะ ต้องทำชีวิตให้มีความสุขความสุขสดชื่นกระปรี้กระเป๋าตลอดเวลาเนาะคุณตะวันสวัสดีค่ะศรีสุราจุงกาจุงกาคุณพวินสวัสดีครับคุณเบสเลยจ้าจากคุณ เจ พี เค ครับน้องไอนะครับน้องไอสวัสดีพี่ทั้งสองจ้าสวัสดีครับคุณนรัตน์มีเยอะแล้วค่ะ พี่พินโย เขาบอกว่าใครเชิญคุณสุรัตน์ได้นี่ โอ้คุณธนากรก็มานะเนี่ยคุณธนากร โอ้ปะคุณเฮียธนากรก็ <laughs> ใครบอกปอกเด้งนมัสเตนะครับ จี พี เค I am super young ครับผมคุณริน พี่รินก็บอกเลยนะต่อท้ายนะครับทำเป็นบไดยินเด้อป่าดาลิงดาลิง พร้อมเพย์มีไหมพร้อมเพย์มีไหม สินสอดไม่เอามาอยู่ได้เลย พี่รินอู้อะไรเนี่ยอะไรคุณนรัตน์น่ะนรัตน์นรัตน์นรัตน์ ได้ เจ พี เค เจ พี เค ครับผม G
K B K
หรือว่าคุณแจ็คก็ได้ครับแจ็คแจ็คเรียกชื่อนะคุณ เจ บี เค คุณ เจ บี เค มาครับทุกคน เจ บี เค นะครับ Hello say hi from Boston นะครับคุณ J ฉลองสาวโสดขนาดนั้นเลยเหรอครับ สาวโสดแล้วว่างั้นโสดอีกแล้ว ก็ขออนุญาต เอ ไอ นะครับ ช่วยนำส่ง การไลฟ์ครั้งนี้ให้ไปสู่สายตาผู้คนให้เยอะ คุณอำพรดีจันเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนยินดีจ้า ขอจับมือจ้าครับผมอู้คุณนาฮะ จังนะครับเขาก็แซวกันเล่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็แซวกันไปแซวกันมานะดาริ่งไม่เคย